สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำนายตรวจดวงชะตากันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กับชาวราศีสิงห์นะคะ จะมีดวงเป็นอย่างไร ดวงของความรักของคนโสด คนมีคู่ การงานการเงินจะเด่นในเรื่องไหนเป็นพิเศษกันบ้าง กับช่องนาคน้อยพยากรณ์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ จะเป็นคนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน เป็นธาตุไฟกลางธาตุนะคะ มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีเนื่องด้วยนิสัยใจคอของชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นคนที่โผงผางตรงไปตรงมา ชอบชัดเจนกับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามา มีความเป็นผู้นำแบบมากๆถึงมากๆเลย ชอบการดูแลเอาใจใส่ เป็นคนที่ปกป้องคนอื่นนะคะ ปกป้องแบบเต็มที่มาก ส่วนเขาเองนะคะ ก็จะมีความเป็นตัวเองสูง อืม ไม่เกรงกลัวอะไรง่ายๆ ใครเข้ามาอะไรก็ไม่เคยจะเกรงกลัวชาวราศีสิงห์เองนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่ ชอบท้าทาย อืม ภายนอกอาจจะดูสุขุม เยือกเย็น เย็นชา แต่ข้างในเองเนี่ย พร้อมที่จะระเบิดได้ตลอดเวลา หรือปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นดูนิ่งๆ แต่สุดท้ายฉันก็เก็บข้างในเหมือนกัน อยากจะระเบิดออกมา แต่ด้วยความที่บุคลิกฉันเป็นคนเย็นชาไง อะดูนิ่งๆ ก็เลยดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยอะไร ด้วยความที่ราศีนี้นะคะ จะเป็นคนที่กระตือรือร้นสูง ไม่ค่อยยอมอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องลุกยิกทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา ต้องหาอะไรทำตลอด ชอบใช้ความคิดมากกว่าการลงมือทำ อ่ะ ฉะนั้นแล้วคนราศีนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีอารมณ์ดี คารมดีมากๆ ทำให้ใครก็เข้ามาติดเข้ามาพัวพัน ล้อมรอบเราอยู่เรื่อย ด้วยความที่เราเป็นคนที่พูดดี นะคะ อยากได้อะไรหรือต้องการอะไรเนี่ย ก็จะเอาให้ได้ เอาให้ทัน แถมเป็นคนที่เอาตัวรอดได้ดีมาก เป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งอีกด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับเรา ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์นี้คะ น้อยเนื้อต่ำใจอะไรกับความรักเนาะ มีแผนการวิธีการอะไรที่เข้ามา อ๋อ ด้วยความที่ชาวราศีสิงห์เองเนี่ย ที่เคยบอกไปแล้วว่าเขาเป็นคนที่ฉลาด และเขาก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมารอบรู้รอบคอบไปซะทุกอย่างมีความเป็นผู้นำสูงๆ ด้วยความที่เขาเจอปัญหาอะไรเนี่ย เขาก็จะมีการแก้ไขปัญหาได้ดี ไม่เคยจะเกรงกลัวอะไรกับปัญหาที่เข้ามา เขาจะเป็นคนที่มีแผนการวิธีการอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วเหมือนไพ่อยากจะบอกเราว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดสามารถแก้ไขปัญหาอะไรที่เข้ามามีแผนการวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาล่วงหน้าได้ได้ดี แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคู่ของเขา ถ้าเจอคู่ดีด้วย ก็จะมีการคิดหรือพิจารณาอะไรหลายๆอย่างได้ดีมากกว่าการอยู่คนเดียว ชาวเองก็จะเป็นคนที่บางทีก็แอบจะดูเหมือนคนขี้น้อยใจนั่งคิดพิจารณาอะไรปัญหาต่างๆอยู่คนเดียว ไม่ค่อยจะปรึกษา ฉะนั้นแล้วเขาก็เลยอยากจะบอกว่าด้วยความที่คุณเป็นฉลาดอะ เป็นคนฉลาดบางทีก็เออ หันมาพูดคุยหรือมีอะไรปรึกษาจะไปได้ดีกว่า ถ้าเรามีคนที่คอยให้คำปรึกษาได้เรื่อยๆ อ่ะสำหรับชาวราศีสิงห์สำหรับคนโสดนะคะ คนที่มีคนคุยอยู่แล้ว คนคุยของคุณอยากจะบอกอะไรไหนดูสิ อืม เขารู้สึกว่าคุณทำไมแข็งกระด้างกับเขาจังกับความสัมพันธ์นี้ ฉันพยายามแสดงความรักกับคุณ ฉันอุตส่าห์มอบความรักให้ความรักกับคุณแบบเต็มที่ แต่ทำไมอ่ะคุณดูแข็งกระด้างกับเขาจัง อืม ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนเย็นชา เออ ด้วยความที่บุคลิกของเขาเป็นคนเย็นชาแหละสำหรับชาวราศีสิงห์อะเนาะ เขาก็เลยเหมือนเป็นคนที่ดูเหมือนไม่แสดงออก แต่เขาเองลึกๆก็เป็นคนที่อยากเอาใจใส่อยากแสดงออกกับคนที่เขารัก ถ้าเขารักหรือชอบใครเป็นพิเศษเนี่ย เขาก็จะดูแลเอาใจใส่หรือแสดงออกกับคนคนนั้น แต่ด้วยความที่เขาก็เป็นคนคุยของเราเนาะ เขาก็จะมีความน้อยใจอยู่ ทำไมสิ่งที่ฉันแสดงออกกับเธอ ฉันมอบความรักกับเธอ ฉันเอาอะไรต่างๆมาให้เธอเนี่ย ทำไมอ่ะ เธอแสดงเหมือนไม่ได้สนใจหรือไม่ได้รู้สึกว่าฉันรักเธออะไรเงี้ย ไม่ค่อยจะแสดงออก ฉันก็เจ็บปวดกับวิธีการที่เธอทำกับฉันแบบนี้นะ เขาก็เลยจะหาวิธีการต่างๆที่จะทำยังไงให้พิชิตใจเธอได้อีกที อืม เขาก็เลยเหมือนฟีลน้อยใจอะ น้อยใจว่าทำไมเธอเหมือนไม่ค่อยแสดงออกกับความรักที่ฉันส่งให้ ฉันอุตส่าห์มอบหัวจิตหัวใจมาให้เธออะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยเหมือนฟีลน้อยใจหน่อยๆ อืม ไหนขอดูซิ สำหรับคนที่โสดอยู่ของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์คนที่โสดอยู่เนี่ยมีเกณฑ์จะมีใครเข้ามาทักมาคุยหรือคนใหม่ๆเข้ามาหาไหม มีคนเข้ามาอยู่บ้างค่ะ พอได้ให้มาพูดมาคุยมีตัวเลือกทางเลือกเยอะแยะ แต่ก็มีไม่พ้นวิวายหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามา อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีและเด่นแล้วด้วย สำหรับนะ สำหรับใครที่มีหน้าที่การงานดีและเด่นเนี่ย เขาเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยความที่เขาเป็นคนที่จะเข้ามาหาเรานะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี การงานมั่นคง อาจจะถึงเป็นข้าราชการหรือส่วนของส่วนของหน่วยงานอื่นๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่มากๆ เข้ามาให้เป็นตัวเลือกทางเลือกของเรา แต่ในช่วงนี้คุณก็อาจจะมีคนคุยตัวเลือกทางเลือกของคุณเยอะ คุณก็ต้องจัดการหรือแบ่งเวลาเวลาให้เขาดีๆ ว่าคุณต้องการคุยกับใครหรือโฟกัสใครเป็นพิเศษ เพราะว่ามันขึ้นการเลือกเลือกว่าเราจะเลือกเลือกที่จะคุยกับใคร เลือกที่อยากจะคบกับใครอย่างเงี้ย ฉะนั้นมีเข้ามาให้คุณคุยหรือมีคนที่เข้ามาให้คุณได้พิจารณาเยอะแยะแน่นอน แต่ว่าช่วงเนี้ยอาจจะมีคนที่เป็นข้าราชการหรือในส่วนที่เป็นผู้ใหญ่หน้าที่การงานดีแล้วเข้ามาพูดมาคุย แต่ก็ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในระยะยาว ฉะนั้นแล้วใครที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบด่วนรีบตัดสินใจเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ารู้สึกเสียใจที่เราเลือกเขาไปแล้วมันไม่ มันไม่ได้ดีอย่างที่คิด อืม ขอให้เราพิจารณากับความสัมพันธ์นั้นก่อนเนาะ อ่ะ ขอดูหน่อยซิสำหรับคนมีคู่ของชาวราศีสิงห์ คนมีคู่อยู่แล้ว หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว คู่ของคุณเขาอยากจะบอกอะไรบ้าง ในช่วงนี้มันเกิดปัญหาอะไรบ้างในช่วงนี้นะคะ รู้สึกเขาเหนื่อยกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่องเงินเรื่องทองการพูดคุยเหมือนเราไม่ค่อยลงตัว น้อยใจกับความสัมพันธ์นี้ สำหรับคนที่มีคู่เขารู้สึกว่าสิ่งที่เราหยิบยืมหรือหยิบหยิบยื่นหยิบยื่นให้อะไร <laughs> แม่ก็เริ่มจะลิ้นรัว อ่ะ ในสิ่งที่เราหยิบยื่นให้นะคะ เขาจะรู้สึกว่าเหมือนฉันรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่ทำให้ เหมือนมันยังไม่คุ้ม เหมือนมันยังไม่พอใจสำหรับเขาอะไรเงี้ย รู้สึกน้อยใจเสียใจเฝ้ารอเฝ้าคอย ที่ความสัมพันธ์มันไปได้ไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ ด้วยความว่ามันน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินหรือในสิ่งที่เขาอยากได้และไม่ได้ขึ้นมามากกว่า จึงทำให้เขารู้สึกน้อยใจในส่วนนี้ เขาอยากจะบอกว่าเธอ ฉันอาจจะอยากได้สิ่งของอะไรสักอย่าง แต่เธอไม่ทำให้ฉันอ่ะ ก็เลยจะเกิดความน้อยใจหรือน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ในใจว่า ทำไมเธอไม่ทำให้ฉันบ้างอ่ะ อะไรเงี้ย เหมือนฟีลน้อยใจ เหมือนงอแงอยากได้ของอะไรประมาณนี้ แต่ด้วยความที่เขาก็รักเราแหละ ถึงจะน้อยใจยังไงก็โกรธง่ายหายเร็วอยู่ดี อืม ด้วยความที่มันอาจจะมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องหรือสิ่งของที่เขาอยากได้ จนกลายเป็นว่า <sighs> ฉันอยากได้แบบนี้เหมือนวางแผนว่าเธอฉันอยากได้แบบนี้ ฉันอยากไปเที่ยวนะ อยากมีให้มีโมเมนต์อะไรต่างๆที่ครอบครัวเราพอจะพัฒนากันไปได้เงี้ย ให้มันแบบดีขึ้นอ่ะ อยากมีความโรแมนติกบ้าง แต่ว่าอาจจะด้วยความที่เขาไม่ค่อยแสดงออกไง ชาวราศีสิงห์อะเนาะ เขาจะไม่ค่อยแสดงออก จึงเหมือนเป็นคนที่รักนะ แต่ฉันไม่แสดงออก ชาวราศีอื่นๆ หรือคู่ของเราจึงมองว่า เธอทำไมเธอแสดงความรักไม่เต็มที่ หรือในสิ่งที่ฉันอยากได้ เธอไม่ทำให้ฉันบ้างอะไรเงี้ย มันจะเป็นความน้อยใจกับความรู้สึกของ เฮ้ย เราก็คบกันมานาน แต่ทำไมเธอไม่แสดงออก เอาน้อย เอาง่ายๆคือเขาน้อยใจเราว่าทำไมเราไม่เคยแสดงออกกับความรักเลยอะไรเงี้ย อ่า แต่เขาก็รักเรานะ มันไม่มี มันไม่มีปัญหาอะไรเลย มันไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับคู่นี้ ด้วยความที่เขารักกันดี อ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เอง ประคับประคองความรักไปได้เรื่อยๆ แต่อาจจะมีปัญหาของสิ่งมึนเมาหรือความลุ่มหลงมัวเมาที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ด้วยความที่ว่าถ้าเป็นผู้ชายนะ เขาจะมองคุณว่า คู่ของคุณถ้าเขาเป็นผู้ชาย เขาจะมองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ดีเพียบพร้อมแม่ของลูกเลย เพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แต่บางทีฉันอาจจะมีง้องอนกับปัญหาต่างๆที่มันเข้ามานะ แต่ฉันก็จะพาครอบครัวเราไปถึงฝั่ง ฉันก็จะพาครอบครัวเราไปได้จนถึง จนถึงแก่เฒ่าอ่ะ เออ ค่ะ อาจจะรู้สึกเหมือนน้อยใจบ้างเป็นบางทีกับปัญหาของความรัก ที่เหมือนเราไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่กันในจุด จุดอื่น อย่างเช่นตัวเนี้ย อาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรือหวังแบบเต็มที่ เอ้ยเธอ ก็มีในส่วนนี้ให้ฉันหน่อย ทำส่วนนี้ให้ฉันหน่อย อะไรเงี้ย แต่ก็พูดไม่ได้เนาะ แต่ด้วยความที่แบบว่าเขาก็อยากให้เราเอาใจใส่ในด้านของความรักหรือเป็นสามีภรรยา เธอเต็มที่กับฉันหน่อยในส่วนนี้ พูดหรือแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันบ้าง ถึงเขาจะมองว่าคุณเก่งขนาดไหน แต่เขาก็ยังอยากมีอะไรที่แสดงออกว่าฉันเธอ เธอรักฉันจริงๆไหม เธอเต็มที่กับฉันจริงๆหรือเปล่าอะไรเนี่ย ด้วยความเขาจะมีความน้อยใจ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเอง ชาวราศีสิงห์จะมองเลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ดีที่เก่งครอบครัวของเราเป็นคนที่พร้อมแล้ว แต่บางทีก็อาจจะมีความน้อยใจด้วยความที่เขาเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่กับชาวราศีนี้นะคะ แต่เขาก็จะผ่านพ้นวิกฤตหรือปัญหาตรงนี้ไปได้ ครอบ เอาง่ายๆครอบครัวตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ไม่มีประเด็นหรือมีที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเลย อะ รักกันดีตีกันทุกวันนะคะ ราศีนี้ <laughs> อ่ะ ไหนดูซิการงานการเงินของชาวราศีสิงห์เป็นยังไงบ้าง มีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ๆไหม หรือมีเกณฑ์ได้การงานการเงินดีหรือเปล่า ชาวราศีสิงห์ด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งคนฉลาดเก็บเงินก็เก่งทำงานก็เก่งเก่งไปซะทุกอย่างเก่งไปซะทุกเรื่อง มีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ๆ แต่อาจจะต้องเหนื่อยกับปัญหาหน่อยนะ มีคู่คิดก็คือคู่ภรรยาที่เขาจะพาเราไปในคู่คิดอะ อาจจะเป็นฟีลเหมือนครอบครัวก็ได้หรือเป็นแม่ของเราอย่างเงี้ย หรือจะเป็นถ้าคนมีคู่ก็เป็นภรรยา แต่ถ้าใครยังไม่มีภรรยานะคะ หรือไม่มีสามีอย่างเงี้ย ก็ให้เป็นแม่ของเราเนี่ย บุพการีของเรา เป็นคนที่คอยแนะนำชี้แนะแนวทางให้เราได้ ช่วงเนี้ยคุณน่ะเป็นคนที่ฉลาดเก่งด้านการเก็บเงินการทำงานการทำอะไรทุกอย่างเก่ง เก็บเงินก็เก่งอะไรก็เก่งไปหมด เริ่มงานก็ดี งานก็จะมีเข้ามาแต่จะต้องเหนื่อยกับปัญหาที่เข้ามาในการทำงาน แบกรับภาระหน้าที่ครอบครัวไปซะทุกอย่าง แต่ก็จะมีคนที่คนรู้ใจคอยอยู่ข้างๆ คอยเป็นแรงสนับสนุน หรือแรง support ของเรานั่นเอง อุ๊ย อิจฉาราศีนี้เขาดีไปหมดเลย มีคู่ support ที่ดีมาก อ่ะ ขอดูหน่อยสิสุขภาพของชาวราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังในสุขภาพในด้านไหน การใช้ความเร็วความระมัดระวังสำหรับผู้หญิงมีเกณฑ์การตั้งท้องนะคะ อืม อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องหรือประสงค์สิ่งใดก็จะสำเร็จ ระวังของมีคมที่มันจะเกิดขึ้นด้วย สำหรับชาวราศีนี้นะคะ ระมัดระวังการเดินทางการขับรถการใช้ความเร็ว อะไรที่มันรวดเร็วใช้สติได้ไม่เต็มที่อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังการใช้สติ มีสติให้มากๆ ขับรถอย่าเร็วจนเกินไป เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางได้ ระวังของมีคมที่มันจะเข้ามานะคะ เช่นการเกิดอุบัติเหตุ การเกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดคิดหัวใจ การปวดหัวปวดเนื้อปวดตัว อะไรเงี้ย ความหงุดหงิดเนี่ยจะเข้ามาพัวพันกับตัวคุณได้ เพราะว่ามันเครียดความเหนื่อยความเครียดสะสมกับตัวคุณ อ่ะ แต่สำหรับผู้หญิงเองก็อาจจะมีเกณฑ์การท้องใครที่ต้องการคาดว่าแบบฉันอยากท้องจังภายในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะท้องหรือตั้งครรภ์ได้นะคะ <coughs> อ่ะ ขอโทษทีนะคะ ช่วงนี้ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก อาจจะมีอาการไอด้วย ขอโทษทีด้วยนะคะ ขออภัย อ่ะ ขอดูหน่อยซิว่าไพ่อยากจะสรุปหรืออยากจะบอกอะไรบ้างกับชาวราศีสิงห์ ไพ่อยากจะสรุปหรือบอกอะไร การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ ถึงอาจจะนาน อาจจะสรุป สบาย ช่วงเนี้ยเหนื่อยหน่อย เครียดหน่อยกับปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่ง คุณผ่านอุปสรรคพวกนี้มาได้อยู่แล้ว ถึงมันจะเหนื่อยหรือทำมีเรื่องที่ทำให้เราเครียดในช่วงเนี้ย ปัญหาการงานการเงิน รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเมื่อย รู้สึกเครียด เมื่อไหร่มันจะได้เริ่ม เมื่อไหร่มันจะดีขึ้น ไพ่อยากจะบอกว่าคุณเป็นคนเก่งคนนึง คุณเอาปัญหา เอ่อ แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง ถึงมันจะเครียดหน่อย แต่คุณแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง มันจะดีขึ้นค่ะในบั้นปลายชีวิตของคุณ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อย แต่ไปสุขสบายในช่วงบั้นปลายของวัยประมาณกลางๆคน หรือช่วงบั้นปลายของท้ายๆอายุของเราอะ อืม ถึงตอนนี้มันเหนื่อยตอนเนี้ย แต่ตอนบั้นปลายคุณจะมีเงินเก็บมีเงินใช้ ทุกตอนนี้เหนื่อยตอนนี้ แต่มีเงินเก็บในบั้นปลายตอนท้ายค่ะ ฉะนั้นแล้วไพ่อยากจะบอกว่าอดทนหน่อยช่วงนี้ ถึงมันจะเหนื่อยจะท้อ แต่มันสุขสบายในบั้นปลายข้างหน้า เราจะได้มีเงินเก็บ แล้วก็จะมีเงินก้อนโตได้เป็นเงินเที่ยวเงิน เงินขวัญถุงของเราในอนาคต สำหรับไพ่ของเราชาวราศีสิงห์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับใครที่อยากดูดวงพิเศษหรือดูดวงรายบุคคลนะคะ ดูดวงส่วนตัวเนี่ยให้ทักไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก เก้า หก แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง แอดไลน์ ไอ ดี ตัวนี้มาเลยค่ะ สำหรับใครที่ อ่าตามไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะแนบลิงก์หรือไว้ใต้คอมเมนต์อีกที ขอบคุณค่ะ